ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชี 2 นำเข้า ลงทะเบียนค่าใช้จ่าย ใบกำกับภาษีซื้อค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้เมื่อได้รับใบกำกับภาษีสินค้าในการนำเข้าสินค้าค่ะ โดยระบุวันที่บนเอกสาร จากนั้นก็ระบุหมายเลขติดตาม และระบุลูกค้าผู้ขาย นอกจากนี้เมื่อมีการรับสินค้าเข้าโดยที่สร้างใบซื้อ เมื่อระบุข้อมูลต่างๆในใบซื้อเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกแท็บบวกด้านบน เพื่อเพิ่มแท็บใบกำกับภาษีซื้อไปด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาในส่วนของช่องจำนวนเงิน ให้ใส่จำนวนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง โดยสามารถคลิกปุ่ม FN ในช่องจำนวนเงิน แล้วเลือกสกุลเงินต่างประเทศ เพื่อสามารถให้ระบบช่วยคำนวณแปลงสกุลเงินต่างประเทศ มาเป็นสกุลเงินหลักได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาเลือกบัญชีที่ชำระ โดยค่าเริ่มต้นของระบบจะระบุเป็นบัญชีเจ้าหนี้การค้าไว้ให้ แต่ถ้าหากมีการจ่ายชำระแล้ว ก็สามารถเลือกเป็นเงินสด บัญชีธนาคาร บัตรเดบิตเครดิตที่ใช้ชำระเงินได้เลยค่ะ ส่วนถัดมาเป็นการระบุหมายเหตุ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึก หรือปุ่มบันทึกพิมพ์ด้านล่างได้เลยค่ะ หากกดปุ่มบันทึกพิมพ์ ก็จะสามารถตรวจสอบใบสำคัญบัญชีได้ จะเห็นได้ว่าจำนวนเงินจะวิ่งไปที่ผังสินค้าระหว่างขนส่ง และไปที่บัญชีเจ้าหนี้การค้าแล้วค่ะ และสามารถไปตรวจสอบเอกสารข้างต้น ได้ผ่านเมนูรายการใบสำคัญของเมนูการนำเข้า โดยสามารถแก้ไขหรือลบเอกสารได้ผ่านเมนูนี้เช่นเดียวกันค่ะ และยังสามารถไปตรวจสอบที่เมนูสถานะการนำเข้า เมื่อคลิกที่หมายเลขติดตามการนำเข้า ก็จะสามารถตรวจสอบยอดที่บันทึกไว้ได้ค่ะ